นะครับ R O E R I เอย อาว โอ อัน เอิน อัง เอิง E R เอ อี เย้า เยา โย ยาน อิน ยาง ยิง อู อู ว่า โอ ไว เอย เวย วาน เวิน วาง เวิง ยู เย ยวน ยุน ยง ปา โป ปาย เปย เปา ปาน เปิน ปาง เปิง ปี เปีย เปียว เปียน ปิน ปิง ปู พา โพ พาย เพย พาว โพ พาน เพิน พาง เพิง พี เพีย เพียว เพียน พิน พิง พู มา โม เมอ ไม เมย มาว โม มาน เมิน มาง เมิง มี เมีย เมียว มิว เมียน มิน มิง มู ฟา โฟ เฟย โฟ ฟาน เฟิน ฟาง เฟิง ฟู ตา ตา เตอ ตาย เตย ตาว โต ตาน เติน ตาง เติง ตี เตีย เตียว ติว เตียน ติง ตู ตัว ตุย ตวน ตุน ตง ทา เทอ ไท เทย ทาว โท ทาน ทาง เทิง ที เทีย เทียว เทียน ทิง ทู ทัว ทุย ทวน ทุน ทง นา เนอ นาย เนย นาว โน นาน เนิน นาง เนิง นี เน เนียว นิว เนียน นิน เนียง นิง นู โน นวล นอง นู นู เน ลา เลอ ลาย เลย ลาว โล ลาน ลาง เลิง ลี เลีย ลี เลียว ลิว เลียน ลิน เลียง ลิง ลู ลัว ลวน ลุน ลง ลื เว เว กา <coughs> กา เกอ กาย เกย เกา โกว กาน เกิน กาง เกิง กู กัว กัว กวาย กุย กวน กุน กวง กง คา เคอ คาย เคย คาว โคว คาน เคิน คาง เคิง คู ควา คัว ควาย คุย ควน คุน กวง คง ฮา เฮอ ไฮ เฮย ฮาว โฮว ฮาน เฮิน ฮาง เฮิง คู ควา คัว ควาย คุย ควน คุน ควง คุน จี เจีย เจ เจียว เจียว เจียน จิน เจียง จิง จู เจ จวน จุน เจียง ซี เซีย ซี เซียว ซิว เซียน ชิน เซียง ซิง ซี เซีย ซี เซียว ซิว เซียน ซิน เซียง ซิง ซู เซ ซวน ซุน ซง จา เจอ จือ จาย เจย จาว โจว จาน เจิน จาง เจิง จู จัว จัว จวย จุย จวน จุน จวง จง ชา เชอ ซือ ชาย ชาว โชว ชาน เชิง เชิง เอ้ย เชิน ชาง เชิง ชู ชัว ชัว ชวาย ชุย ชวน ชุน ชวง ชง ชา ซา เซอ ซือ ชาย เชย ชาว โชว ชาน เชิน ชาง เชิง ชู ชัว ชัว ชวย ชุย ชวน ชุน ชวง เรอ รือ ราว โรว ราน เริน ราง เริง รู รัว รัว รุย รวน รุน รง จา เจอ จี จาย เจย จาว โจว จาน เจิน จาง เจิง จู จัว จุย จวน จุน จง ชา เซอ ซื่อ ซือ ไซ ชาว โชว ชาน เซิน ซาง เซิง ซู ซัว ซุย ซวน ซุน ซง ซา เซอ ซี ไซ ซาว โซว ซาน เซิน ซาง เซิง ซู ซัว ซุย ซวน ซุน ซง